สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอังคารที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานการประชุมสามัญ คณะกรรมการมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง ในพระบรมราชูปถัมภ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเป็นประธานการประชุมสามัญคณะกรรมการมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง ในพระบรมราชูปถัมภ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีระเบียบวาระที่สำคัญได้แก่ การรายงานผลการดำเนินงานพัฒนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และแผนการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เช่นงานพัฒนาการศึกษา โครงการชาน้ำมันและพืชน้ำมัน โครงการจัดการคาร์บอนเครดิตในป่า เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน การเผยแพร่แนวทางการพัฒนาในต่างประเทศ มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์เดิมชื่อ มูลนิธิส่งเสริมผลผลิตชาวเขาไทย ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เพื่ออนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และส่งเสริมการตลาดให้งานหัตถกรรมชาวเขา รวมทั้งสนับสนุนด้านการศึกษาแก่เยาวชนชาวไทยภูเขา ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ได้เปลี่ยนชื่อเป็นมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง รวมทั้งสนับสนุนด้านการศึกษาแก่เยาวชนชาวไทยภูเขา พัฒนาคุณภาพชีวิตด้านเศรษฐกิจและสังคมของชาวเขาและชาวพื้นราบที่อยู่ห่างไกล รวมทั้งฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม โดยงานพัฒนาครบวงจรของมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงเริ่มขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่โครงการพัฒนาดอยตุง อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงราย หลังจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีสวรรคต เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงรับมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นนายกกิตติมศักดิ์ จึงมีการเปลี่ยนชื่อเป็นมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ ปัจจุบันมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงยังคงสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ เป็นพลเมืองที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมต่อไป